สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน ACME Device นะครับ เราจะมา test ตัวอ่า regulator ซึ่งเป็นแบบ servo valve นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นแบบมี closed loop นะ ก็คือมี feedback นะฮะ ลักษณะคล้ายๆ servo valve นะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบอ่า regulator control pressure นะ control pressure นะ ตัวนี้ power input เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ เป็นคู่นี้นะฮะ ดำแดงตัวนี้นะ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็สีน้ำตาลขาที่ สาม ตัวนี้เป็นอ่า analog output นะฮะ เป็นตัวบอกว่าตอนนี้ pressure เท่าไหร่ เป็น output นะฮะ แล้วก็ สอง เส้นนี้นะจะเป็น command นะฮะ command ก็คือเป็นแบบ analog input ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ เพื่ออ่าสั่งให้ตัว regulator เนี่ยอ่า control regulator ที่ pressure เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้นะ นี่นะ มี power input มี analog out มีอ่า command input นะฮะ แล้วก็อ่าการต่อตัวระบบลมนะฮะ ตัวนี้ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นอ่าลมเข้านะ ฝั่งเข้านะลมเข้าฝั่งนี้นะแล้วก็จะออกฝั่งนี้นะออกฝั่งนี้ ส่วนตัว E นี้เป็นเป็นเป็นลม drain ทิ้ง เวลา pressure มันเกินก็จะ servo valve เนี่ยก็จะ drain ลมทิ้งนะ drain ลมทิ้ง แล้วก็อ่าตัวนี้เป็นเหมือนตัวให้ลมมัน flow ออกหน่อยๆนะ เมื่อเมื่อ pressure มันมันเกินอะไรประมาณนี้นะผมใส่ไปเฉยๆ แล้วก็ผมใช้ตัวอ่า pressure ของ เอส เอ็ม ซี นะ เป็นตัววัดเพื่อเป็นเลขตัวเลขดิจิตอลอีกทีนะฮะตัวนี้อ่าตัวเซนเซอร์เนี่ยผมจะใช้ สาม ทางตรงนี้นะสี่ทางตรงนี้นะ เพื่อ feedback เข้าไปหาตัวตัวเซนเซอร์นะว่าตอนนี้อ่า pressure มันเท่าไหร่ เพื่อเป็นการ close loop อีกทีหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้มิเตอร์ตัวนี้เป็น command input นะฮะมันจ่ายได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบโวลต์นะฮะอ่านี่นี่ไม่จ่ายก็คือลม pressure ไม่ขึ้นเป็นศูนย์นะ analog ก็จะเป็นศูนย์นะฮะตัวนี้เป็นโชว์ analog output นะฮะของตัว servo valve นะอ่าของของ regulator valve นะฮะแล้วตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยงนะฮะไฟเลี้ยงกินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็แอมป์ไม่น่าไม่เกิน ศูนย์จุดสอง แอมป์นะฮะอ่ะนี่ผมจ่ายตัว command นะจ่าย command สิบ โวลต์นะพอจ่าย command สิบ โวลต์เนี่ย analog output เนี่ยออก สิบ โวลต์เหมือนกันนะลองลองลดมาดูเหลือ ห้า โวลต์นะ ห้า โวลต์เนี่ย command ห้า โวลต์เหมือนกันนะฮะนะหนึ่งโวลต์ออก หนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดเก้าแปด ก็ประมาณ หนึ่ง โวลต์เหมือนกันนะลองจ่าย สอง โวลต์ จ่าย สอง โวลต์ ตัว pressure เนี่ย หน่วยมันเป็น เค พี เอ นะ ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เค พี เอ นะ ทีนี้ผมลองจ่าย สิบ โวลต์เต็มเลย command สิบ โวลต์นะ analog output ของตัว regulator ออก สิบ ตัว pressure ตัวนี้วัดได้ ศูนย์จุดเจ็ด เค พี เอ นะฮะ ถ้าเราแปลงจาก ศูนย์จุดเจ็ด เค พี เอ เป็น พี เอส ไอ เนี่ย ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง พี เอส ไอ นะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง พี เอส ไอ นะฮะ ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง พี เอส ไอ นะฮะ range อยู่ตรงนั้นนะฮะ เพราะว่า manual มันจะไม่มี เพราะว่าตัวโมเดลเนี่ยมันเป็นโมเดลอ่าตระกูล พี เอ นะฮะ พี เอ เนี่ย พี เอ ทางบริษัทเขาจะทำให้พวก โอ อี เอ็ม หรือว่าลูกค้าที่สั่งผลิตโดยตรง ซึ่งหา manual ทั่วไปไม่ได้นะฮะ ผมเลยมา test ดูว่ามันวัด อ่า มัน มันใช้งานยังไง แล้วก็ อ่า pressure ที่ได้เนี่ย เท่าไหร่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นะก็จะมีเสียง ทีนี้ตัว ตัว input เนี่ย ตัวลม main ตัวลม input เนี่ย ถ้าเราเปิดลมให้มันออกเข้าไปเยอะเนี่ย อ่า ตัว servo ตัวเนี้ย ตัว regulator valve เนี่ย มันจะทำการควบคุมไม่ทัน ต้อง ต้องปรับให้ลมมันเข้าไป อ่า ช้าๆนะฮะ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันเยอะเกิน งั้นมันจะ อ่า control ไม่ทัน ฝั่งสังเกตตัวนี้จะมีลม drain ทิ้งอยู่ สิบ ศูนย์จุดหนึ่ง พี เอส ไอ หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ด เค พี เอ นะฮะ ศูนย์จุดห้า นะ Regulator Control Pressure นะฮะ ผมลอง ลองจ่ายลมเยอะๆดูนะฮะ สังเกตนะฮะ พอลมเยอะเนี่ย โฟมันเข้าไปเยอะเนี่ย ตัว ตัว ตัววาล์วมันจะ อ่า ต้องเดนทิ้งเยอะ มันก็จะมีเสียงลมออกเยอะ แต่ว่าตัว pressure ก็ยังนิ่งนะ นิ่ง นะ ผมลองจ่ายลมเข้าไปอีก ลมเยอะเลย ก็จะเดนทิ้งเยอะเลย แต่ pressure ก็จะแกว่งๆนิดๆนะฮะ สังเกตตรงนี้นะ นี่ command ที่จ่ายเข้าไป ส่วนตัวนี้ก็คือ pressure ที่มัน มันวัดได้นะ ลองดูนะ แปดโวลต์ ถ้า flow เข้าไปเยอะ ลมไปเยอะ มันจะดูแกว่งๆ แต่ก็ยังนิ่งนะ ถือว่านิ่ง ก็ได้อยู่นะ ก็ได้ แต่ว่านั่นแหละ มันก็จะทิ้ง ทิ้งออกมาเยอะเกิน ผมเลยปรับน้อยๆนะฮะ ให้มันลมทิ้งจะได้ไม่เยอะ แต่ถ้าน้อยๆเนี่ย เวลาเราปรับ command เนี่ย เข้าไปแบบเร็วๆเนี่ย ลมมันก็จะขึ้น ขึ้นช้าไหมครับ ก็ไม่ช้านะ ก็ได้อยู่นะ แต่ผมปรับให้มันเดนทิ้งน้อยๆนะฮะ อ่ะ นี่น้อยๆนะ เสียงแป๊ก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 ก็คือลมที่ ที่ทิ้งออกมาเนี่ยฮะ นะ มันจะขึ้นตามช้านะ เพราะว่า อ่า speed ผมใช้ speed Regulator Speed Control ปรับนะ ผมปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูนะให้มันถึง สิบ ก่อน อ่า ทีนี้ได้ pressure แล้ว pressure ให้มันเท่ากับกับ command input นะฮะ อ่า ผมปิด ปิดนะ ปิด command ปุ๊บ อ่า ลองเปิด command นะ ก็คืออยู่ดีก็คือจ่าย command สิบ โวลต์เลย มันก็จะขึ้นช้าหน่อย เพราะว่าเรา เราปรับไอตัว speed control ไว้ ไว้น้อยนะ ให้ลมมันมาน้อยๆนะฮะ แต่ก็ใช้ได้นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด เค พี เอ นะ ศูนย์จุดหนึ่ง พี เอส ไอ นะฮะ ตัว regulator valve เป็นแบบ closed loop นะ เพราะว่ามี feedback ย้อนกลับไปหาเซ็นเซอร์นะฮะ นี่ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ